วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยยอดฮิตที่หลายคนอาจยังไม่รู้ นั่นก็คือ มัทฉะกับชาเขียว จริง ๆ แล้วต่างกันยังไง หลายคนอาจคิดว่ามัทฉะก็คือชาเขียวชนิดหนึ่ง ซึ่งก็จริงค่ะ มัทฉะเองก็มาจากต้นชาคาเมเลียไซเนนซิส ต้นเดียวกับชาเขียวที่เราคุ้นเคยนี่แหละค่ะ แต่ความพิเศษของมัทฉะอยู่ที่วิธีการปลูก และการแปรรูปที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ ช่วงที่ หนึ่ง การปลูก สำหรับชาเขียวทั่วไปที่เราดื่มกันนั้น ต้นชาจะเติบโตกลางแจ้ง รับแสงแดดเต็มที่เหมือนพืชชนิดอื่นเลยค่ะ แต่กับมัทฉะ ก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ชาวสวนจะนำผ้าใบหรือตาข่าย มาคลุมต้นชาไว้เพื่อบังแสงแดดโดยตรง การทำแบบนี้จะช่วยให้ใบชามีสีเขียวเข้มขึ้นมาก เพราะมีคลอโรฟิลล์สูง และยังเพิ่มกรดอะมิโนสำคัญอย่าง แอล-ธีอะนีน ทำให้มัทฉะมีรสชาติอูมามิกลมกล่อม และลดความขมลงนั่นเองค่ะ การแปรรูปและการชง พอถึงเวลาเก็บเกี่ยว ชาเขียวทั่วไปจะถูกนำไปอบไอน้ำหรือคั่วให้แห้ง แล้วก็พร้อมนำไปชงดื่มแบบแช่ใบชาในน้ำร้อน แล้วกรองใบออกดื่มแต่น้ำกันค่ะ แต่กับมัทฉะจะเก็บเฉพาะยอดอ่อนและใบอ่อนที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ จากนั้นก็นำไปอบไอน้ำทันที แล้วก็ต้องนำเส้นใบและก้านออกอย่างพิถีพิถัน ที่สำคัญที่สุด คือนำไปบดด้วยโมหินจนเป็นผงละเอียด คล้ายแป้งเลยค่ะ ดังนั้นเวลาเราดื่มชาเขียวทั่วไป เราก็จะได้ดื่มแต่น้ำชาที่สกัดจากใบ แต่พอเป็นมัทฉะ เราจะชงโดยการตีผงมัทฉะให้ละลายไปกับน้ำ แล้วดื่มหมดทั้งแก้วเลยค่ะ นี่แหละค่ะความพิเศษ เพราะเราได้บริโภคใบชาทั้งหมด ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหาร สารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะคาเทชิน และ แอล-ธีอะนีน ในปริมาณที่สูงกว่าชาเขียวทั่วไปมาก มัทฉะจึงถือเป็นซุปเปอร์ชาเขียว ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพสุดๆ เลยล่ะค่ะ แถมยังมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกด้วย หวังว่าตอนนี้คุณผู้ฟังจะเข้าใจความแตกต่างของมัทฉะกับชาเขียวได้ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ แล้วครั้งหน้ามาติดตามเกร็ดความรู้ดีๆ แบบนี้กันใหม่ค่ะ